ทุกครัวเรือนคือคลังอาหาร ทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปัน จากกิจกรรมโครงการเสริมสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลง ปิดหมู่บ้าน 3 เดือนพวกเราอยู่ได้ โดยเน้นหลัก 3 สร้าง สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม นำทีมโดยนายกิติศักดิ์จันทา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยนางวริษฐาจันทา นายกเหล่ากาชาด ร่วมเป็นแกนนำหลักในการขับเคลื่อนโครงการ เสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ตำบลเขา30 อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว
สวัสดีค่ะดิฉันนางสุวรรณประภัยค่ะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลเขา30นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะคือการชาวบ้านได้รวมกลุ่มกันทำเพาะเห็ดฟางนะคะเพื่อสร้างรายได้สร้างความมั่นคงทางอาหาร และยังเป็นฐานเรียนรู้ให้คนนอกชุมชนและในชุมชนเข้ามาเรียนรู้เพื่อไปประกอบอาชีพเสริมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของ คนในชุมชนเรามีภูมิปัญญาในเรื่องของการปั้นโอ่งนะคะซึ่งสามารถเขาเอาดินจอมปลวกมาปั้นเป็นโอ่งและสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอันนี้ก็เป็นอีกฐานหนึ่งที่สามารถคนในและนอกชุมชนเข้ามาเรียนรู้ การปั้นโอ่งแบบโบราณของเราที่ชุมชนบ้านหนองโกวิทได้ค่ะ
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจ ยังคง
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายบุญช่วยรักเพื่อน สำหรับฟาร์มโคนมผมจะเป็นฐานเรียนรู้ ให้กับชุมชน แล้วก็ สามารถกระจายให้กับภายนอกได้
ใน น้ำมีปลาในน้ำมีข้าวฟ้ายังมีด มีตะวันแสงทองส่องหวัง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำทากทาง
กี่คน
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางชุติมาสายจันทร์นะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มสตรีนะคะ เป็นประธานสตรีตำบล ชุมชนเขา 30 ของเรานะคะ ก็จะมีการแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ผักกัน และไปปลูกผัก กินเองในครัวเรือนนะคะ แล้วก็มีไก่พันไข่นะคะ เราก็จะได้เก็บไข่ที่เราเลี้ยงไก่เนี่ยเอามาบริโภคเป็นอาหาร เหลือจากเราบริโภคแล้วเราก็ได้แบ่งปันไปให้กับผู้สูงอายุในตำบลหรือในชุมชนของเรา
สวัสดีครับผมณรงค์สิทธิ์อุดงหนึ่งในแกนนำของผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลเขา30นะครับในเรื่องของศาสนกิจนะครับชุมชนตำบลเขา30เรานะครับได้จัดทำขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการร่วมแรงร่วมใจร่วมมือของชุมชนตำบลเขา30นะครับเรื่องการทำบุญตักบาตรนั้นนะครับซึ่งตำบลเขา30ของเรา นะครับจะมีงานประเพณีอันดีงามก็คือนะครับงานการทำบุญกฐินนะครับซึ่งชาวตำบลเขา30ของเรานะครับได้มีการจัดงานจุลกฐินขึ้นนะครับที่วัดเขา30นะครับซึ่งเป็นวัดตัวอย่างนะครับนำร่อง
ในส่วนของ งานประเพณี บุญ ทอฝ้ายสายบุญจุลกฐินเนี่ย นะโดยความสำคัญที่ทางวัดเขา30ได้ปรารภ ทำขึ้นมาเนี่ย ก็คือเพื่อ อนุรักษ์สืบสานโบราณประเพณีนะซึ่งเดิมทีเนี่ยมีการจัด หรือการอนุรักษ์ไว้ นะปัจจุบันเนี่ยหาดูได้ยาก ความเชื่อเรื่องของแม่โพธิ์ศพ นะเรื่องของ นะข้าวอย่างนี้เป็นต้น นะซึ่งเป็นพิธีของพราหมณ์ นะมีพ่อพราหมณ์นี่แหละก็คน นะในตำบลเขา30เนี่ยที่ยังรู้จักแล้วก็เป็นผู้นำทางด้านศาสนพิธีของพราหมณ์ นะก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ นะยิ่งใหญ่ของตำบลเขา30
แผ่นดินหัวใจ ยังคงหอมกรุ่น
ยังมีความรักน้ำใจรอยยิ้มละมุนพ่อแม่พี่น้องไออุ่นฟูมฟักรากเงา
ครับสวัสดีครับผมนายอนุสรณ์ ฉาวเกียรติผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกมะกอกตำบลเขา30อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วหนึ่งในผู้นำการเปลี่ยนแปลง ครับจากจุดเริ่มต้นนะครับของการที่จะนำสมุนไพรมาที่นี่นะครับหมู่บ้านโคกมะกอกก็มีจุดรวบรวมผลผลิตนะครับ เขาเรียกว่าตลาดลับนะครับที่ชาวบ้านนำผักสินค้ามาจำหน่าย กลุ่มวิสาหกิจสมุนไพร บ้านคลอง 13 หรือฟาร์มจ่าทูลแห่งนี้นะครับก็จะรับซื้อสมุนไพรทุกอย่างประธานนะครับวิสาหกิจ สมุนไพรนะครับ บ้านคลอง 13 หรือฟาร์มจ่าทูลแห่งนี้นะครับก็คือคุณพี่ ธนวรรณนะครับกันกาญจนะนะครับซึ่งเป็นประธาน
ก็ เป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะภูมิใจเนาะที่เราได้รางวัลเพราะว่านี่แสดงให้เห็นถึงว่าชุมชนของเราเนี่ยมีความ สามัคคีแล้วก็ ร่วมใจกันในการที่จะทำให้เกิด ชุมชนที่ดี นะครับชุมชนที่ดีเนี่ยสำคัญ เราอาจจะใช้หลักการของ วันนี้ที่เราทำโครงการร่วมกันส่วนหนึ่ง หลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นฐานหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำคนเดียวไม่ได้ ใช่ไหมฮะสำคัญคือการช่วยกันทำ
ใน น้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ฟ้ายังมีดาวมีตะวันแสงทองสว่าง